สวัสดีครับวันนี้เจ๋ก็จะรีวิวรถแมคโครคันใหญ่ครับ
รถแมคโครของน้องไจ่ไจ๋นะครับ วันนี้ซื้อมาใหม่คันนี้ ไหนน้องไจ่ไจ๋แกะหน่อยครับ มีอะไรบ้างเนี่ย แกะให้เพื่อนๆดูซิ โอ้ ตั้งใจแกะมาก มันจงเลยใช่ไหม โอ้ ทางไหนครับลูก แกะได้ไหมครับ ลองแกะดูซิ ว้าว ออกมาแล้ว ไหนไหนไหน โอ้โห มีอะไรบ้าง เล่าให้เพื่อนๆฟังหน่อย
มันก็เป็นที่จับ
อ๋อมีที่จับตรงนี้เป็นรถแมคโครคันใหญ่เลยนะ โอ
เราจะตักให้เพื่อนๆดูนะคะ
้ ตักอย่างนี้เหรอครับ แล้วมันทำอะไรได้บ้างครับ
เปิดเพลงได้ด้วยนะคะ
ไหนทำยังไง โอ้มันมีไฟด้วยอ่ะไหนไหนมาดูหน่อย สตาร์ทรถ
แล้วเราต้องยังไง
โอ้ นี่มันมีไฟตรงนี้ด้วยนะ สีขาวๆตรงนี้ นี่สตาร์ทแล้ว มีไฟในห้องคนขับด้วยอ่ะ ประตูก็เปิดได้ด้วยนะ นี่ โอ้เทแล้ว โอ้เทง่ายด้วยอ่ะ ดูแข็งแรงมาก นี่ ไอ้ใจ แล้วในกล่องมีเครนมาให้ด้วยนะ นี่ โหเครนดีมาก แล้วก็ นี่ตัวต่อเครน นี่เอาฐานอยู่นี่ลูก เดี๋ยวต่อให้เพื่อนๆดู นี่ยังไม่หมดยังไม่หมด มีรถ
มีรถแมคโคร
Construction มี อีก4คัน Construction Car แกะออกมา โอ้โห นี่ มีที่รถขึ้นด้วย ขับรถขึ้นมา จอดตรงนี้นะครับ แล้วเรียกเครนมาเครน มายกหน่อย จึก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  เครนมาแล้วเครนมาแล้วโอ้หมุนหมุนหมุน โอ้ยโอ้ย ใจเย็นๆประกอบให้แน่นก่อน ค่อยๆหมุน เอาละครับลงมา พอ เอาเกี่ยวไว้เกี่ยวไว้ เกี่ยวยังไงเนี่ย ชึบ ใส่แล้วหมุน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  หมุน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  ค่อยๆขึ้นแล้วครับ หมุนแล้วครับหมุนหมุนหมุน หมุน หมุนไปเรื่อยๆ โอ้โห ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว โอ้โห นี่น้องไจ่ไจ๋ ข้างหลังเนี่ยมันเปิดได้ไหม เปิดให้เพื่อนๆดูซิ โอ้โหมันเปิดได้อีกอ่ะ นี่นี่นี่ครับ
ดูนี่นะครับ
อ้าวลองกดปุ่มสีดำได้ลูกให้ถนนมันตกลงมา ปึ๊บลงมาแล้วอย่างนี้เราก็เอารถ ขึ้นไปบนนี้ได้แล้วก็ ให้มันไหลลงมาว้าวนี่เรามีถนนอีกสองถนนนะ นี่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  เราเอาถนนตรงนี้นะครับ
โอ้ได้เยอะด้วยดูสิ
นี่นี่ต่อตรงนี้
มา
นี่ต่อตรงนี้ได้อีก จุ๊บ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  นี่นี่ต่อตรงนี้
โอ้ โหครับ พูดเลย
นี่
โอ้ย
แล้วก็ดันเข้าไปปุ๊บ
ลม
นี่นี่มีถนนอันนี้นะครับ ต่อตรงนี้
สับต่อไปแล้วก็วิ่งไป
ต่อตรงนี้ นะครับแล้วก็เสียบเข้าไปอย่างนี้นะครับ ชึบ ว้าว นี่นี่นี่แล้วมันมีตรงนี้ นี่นี่น้องๆนี่เด็กๆนี้ นี่นี่นี่ นี่มันมีปุ่ม มันมีที่กด แล้วก็เด้งรถออกได้ เดี๋ยวนะครับ ให้น้องนี่ เดี๋ยวใจใจรอก่อนสิลูก เดี๋ยวก่อนนะครับให้น้องไจ่ไจ๋กดนะ เอากด ว้าว เจ๋งไปเลย เดี๋ยวให้น้องไจ่ไจ๋กดอีกทีหนึ่ง
ทำไมปิดไม่ได้ครับ
นะครับ นี่น้องไจ่ไจ๋กด อุ้ยติด กดใหม่นะครับ นี่แล้วรถมันจะไหลลงมาตรงนี้
ลองเอาไถมั่งครับ
เจ๋งไปเลย
รถไถ
ก็ถ่ายมั่ง ต้อง ดันเข้าไปให้สุดก่อนลูก
รถไถไม่ได้
ดันเข้าไปให้สุดก่อนลูก แล้วถ่ายไม่ได้ เพราะว่าที่ตูดมันไม่มีที่ดัน
เราไปปิดอันนี้เลย
ต่อไปจะปิดนะครับ
เรา
เราก็ต้องเอาถนนออกก่อนจะดึงถนนออกลูกชึบอีกข้างหนึ่ง ดึงอีก
ทางนี้ยาก
ทางนี้ยากเหรอลูก นี่นะ ดึงได้แล้ว ต้องพับถนนข้างหลังเข้าด้วยลูก อ้าว ผมไม่พับเข้าก็ เหมือนรถแลบลิ้นเลยทีนี้
ดูนี่นะ
พับถนนเข้าลูก อ้าวไม่ยอมพับน้องไจ่ไม่ยอมพับเข้านะครับ เหมือนรถแลบลิ้นเลยทีนี้ นี่พับเข้าไปอย่างนี้ นี่
รถแลบลิ้นเลย ตักรถเลย
โอ้คุ้มค่ามากรถคันนี้เอาน้องไจ่ลาเพื่อนๆไปก่อน เดี๋ยวเราน้องไจ่จะไปเล่นรถตักแล้ว ลาเพื่อนๆครับ
สวัสดีครับน้องไจ่ก็ต้องลาไปก่อน อย่าลืมกดติดตามช่องน้องไจ่ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจทำให้คลิปต่อไปนะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย